ชลประทานที่ 7 เพิ่นก็ได้มีการจัดกิจกรรมนะครับกันมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน ในการพัฒนาแหล่งน้ำโครงการขุดลอกแก้มลิงกุดหลึมหนองผือครับพร้อมอาคารประกอบด้วยอันเป็นการโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ก่อนเริ่มพิธีครับก็ได้มีการเปิดพิธีบวงสรวงเซ่นเครื่องไหว้อาหารคาวหวานนะครับเพื่อแสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลบ่ให้มีอุปสรรคนะครับในการดำเนินการขุดลอกแก้มลิงให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยที่บริเวณโครงการแก้มลิงกุดหลึมหนองผือตำบลนาแกอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรจากนั้นครับพันจ่าเอกอนุสิทธิ์บัวหุงนายอำเภอคำเขื่อนแก้วเปิดกรวยถวายสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในการเปิดกิจกรรมการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนในการพัฒนาแหล่งน้ำโครงการขุดลอกแก้มลิงกุดหลึมหนองผือพร้อมอาคารประกอบนะครับโดยมีนายศาสตราพรหมรักผู้อำนวยการโครงการชลประทานยโสธรพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการครับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและกับพี่น้องประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า300คนครับ
สืบเนื่องจากนายภานุพงษ์มุ่งงามค่ะราษฎรหมู่ที่4ตำบลนาแกอำเภอคำเขื่อนแก้วมีหนังสือนำความกราบบังคมทูลนะคะพระกรุณาขอพระราชทานโครงการแก้มลิงกุดหลึมหนองผือนะคะ เมื่อปี 2563 เนื่องจากราษฎรมีความเดือดร้อนบ่มีน้ำอุปโภคบริโภคและก็น้ำในการเฮ็ดการเกษตรซึ่งแหล่งน้ำแห่งนี้ค่ะมีอายุการใช้งานมานานแล้วกว่า70ปีมีความตื้นเขินนะคะบ่สามารถที่จะดำเนินกิจกรรม อีหยังได้ซึ่งทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะทรงพระกรุณาโปรดเกล้ารับโครงการนี้ไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งให้กรมชลประทานค่ะโดยโครงการ ชลประทานจังหวัดยโสธรเพิ่นก็ได้ดำเนินการพัฒนาแหล่งน้ำในการก่อสร้างอาคารบังคับน้ำจำนวน5ช่องนะคะ ขนาดบานนะคะก็คือ3 คูณ 3 เมตรขุดลอกแหล่งน้ำปริมาณกว่า 600,000 ลูกบาศก์เมตรแล้วก็มีการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบน้ำนะกระจายจำนวน1แห่งและก็มีการก่อสร้างทางสัญจรเข้าสู่พื้นนะคะประมาณ3 กิโลเมตรนำกันค่ะ
ครับซึ่งทางผู้อำนวยการโครงการชลประทานยโสธรนะครับเพิ่นได้บอกว่าหากโครงการปีนี้นะครับดำเนินการแล้วเสร็จกสิสามารถเก็บกักปริมาณน้ำจากเดิมเนี่ย 300,000 ลูกบาศก์เมตรเพิ่มขึ้นมาเป็น 1,340,000 ลูกบาศก์เมตรซึ่งก็สามารถช่วยเหลือราษฎรครับบ้านนาหลูหมู่ที่3บ้านหนองเท่าหมู่ที่4ตำบลนาแกอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรและก็ราษฎรบ้านนาผายตำบลโนนล่างอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีโดยในช่วงของฤดูฝนนะครับเกษตรกรก็จะมีพื้นที่ใช้ประโยชน์จำนวน 2,600 ไฮ่ และก็ฤดูแล้งจำนวน 1,000 ไฮ่ จำนวน 1,307 คน จำนวน 460 คนตามลำดับ ก็สิส่งผลให้เกษตรกรครับมีน้ำใช้ในการเกษตร เฮ็ดการประมง และก็น้ำอุปโภคบริโภคได้อย่างยั่งยืนต่อไป ซึ่งมื้อนี้เองครับ เฮาก็มีเสียงสัมภาษณ์ของผู้อำนวยการโครงการชลประทานยโสธร เพิ่นสิว่าแนวใด ไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
ครับ ซึ่งหากโครงการนี้ดำเนินการแล้วเสร็จก็สามารถเพิ่มปริมาณเก็บกักน้ำจาก 300,000 ลูกบาศก์เมตร เป็น 1,340,000 ลูกบาศก์เมตร ซึ่งจะเป็นประโยชน์ให้พี่น้องราษฎรในเขต 3 หมู่บ้านนะครับ 2 ตำบลในเขตอำเภอคำเขื่อนแก้ว แล้วก็อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีพื้นที่รับประโยชน์ 2,600 ไร่ในหน้าฝน และก็ 1,000 ไร่ในหน้าแล้ง ประชาชนได้รับประโยชน์ประมาณ 1,300 คน หรือประมาณ 460 ครัวเรือนครับ